เขาทำอะไรกันสองคนสองตัวเขา หาทางออกหรือเปล่า เล่นน้ำทั้งตั้งแต่เช้าตื่นมาก็เล่นน้ำกัน อ้วนฟังเสียงยางเล่นน้ำต้อมแต้มต้อมแต้มไปเรื่อยเห็นไหมพุ่น เออ ชอบมากเลยนะกับน้ำเนี่ยลงน้ำทุกวัน หาทางออกแล้วนะ เอ๊ะจะออกยังไงวะ อันนี้ก็ไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ชอบเหมือนกันเนี่ย เออ ชอบน้ำ รักน้ำ รักซากุระเป็นสันบ่ โอ้สูนี่เนาะสองตัวสูนี่เนาะ เข้ากันปันปี้ปันคุยเลย พี่กับน้องสองตัวนี่ โอ้นไปโน่นละ นั่นไปโน่นละ นะ เข้ากันเป็นปีเป็นคุยเลยนั่น ชอบเล่นน้ำลงน้ำต้อมเต็มต้อมเต็มต้อมเต็ม เออ แล้วก็เนี่ยมันเดินมาแต่แต่นี่ผมกำลังกวาดไอ้นี่อยู่นั่นไปแล้วนั่นเห็นไหม เออนะนะชอบมากโอ้ยเอา เออ เป็นไง อืม ชอบน้ำมากแต่เวลาอาบน้ำแล้ววิ่งหนี เงือดไหล ซุ่มมันนี่ พอตอนเย็นมาก็คันทีเนี้ย อาบน้ำให้ก็คัน รู้มันจะไปเกียกไปกิ้งอะไรมั่งน่ะเดินกลับมาแล้ว เดินกลับมาแล้วไอ้โชคดีเดินกลับมาแล้ว อ่าเห็นไหม อ่าเดินมาแล้วเดินมาแล้ว อืม ไอ้นี่ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่มุดลงไปแล้วนั่น ถ้ามีตัวไหนเล่นด้วยเขาเล่นด้วยเขาชอบ นั่นมาแล้วมาแล้วเดินลุยน้ำมาแล้วทั้งสองตัวเขาแล้ว เออหาทางออกเดิน หาทางออกมาปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บมาเออเอา เอาโน่น ชอบมากชอบน้ำเป็นชีวิตจิตใจเลย เออ ดูสินี่ โน่นไอ้โน่นก็เหมือนกันโน่น ไปแล้ว เออดูสิเขาจะไปยังไง ได้เพื่อนเล่นไงอันนี้ได้เพื่อนเล่น เออมีเพื่อนเล่นไงเออ คุณนะคุณนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็ไปแล้วคุณนะ อันนั้นก็ไปแล้วโน่น เดินหาทางออกสำรวจทางออกนะนะสำรวจดูว่าเอ๊ะ มันมันยังไงวะจะออกยังไงวะอย่างเงี้ย เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง คักปะ อืม อันนั้นก็ไปมุดน้ำทั้งพุ่นแล้วพุ่นนะปิดปอดปิดปอดอยู่พุ่นแล้วเห็นบ่พุ่นนะ พุ่นนะ อ่าอันนั้นก็ไปหาทางออกอันนี้ก็เดินกลับมา อ่า พุ่นน่ะเบิ้งเบิ้งมีความสุขเบิ้ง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 มัน มันมีความสุขครับพุ่นน่ะ บ่สนใจ เดี๋ยวมาเบิ้งแล้วก็บ่สนใจ เออ ลงอีกคือเก่า เออ ลงอีกคือเก่า เอออันนี้ก็คือกันนี่ สำรวจหาทางออกดังดุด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 อยู่นี่ สอดทำไมไม่ตัดต้นไม้ออก ตัดต้นหญ้าออกไหมครับให้มันเป็น ตัวกั้นไม่ให้ ไม่ให้ดินมันทลายลงเยอะกว่าเดิมครับเดี๋ยวจะได้เอา เดี๋ยวจะได้เอาดินมาลงแล้วครับดินเอามาลงให้มันไปถึงโน่นแหละถึงขอบบ่อโน่น ก็ให้มันไปถึงขอบบ่อ เราค่อยเสริมไอ้ เสริมตะแกรงขึ้นไปเอา เสริมตะข่ายขึ้นไปเอา ไปละหาทางออกหาทางออกนั่นนะไม่ใช่อะไรนั่นน่ะ มันคาใจไงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างนอกไง ไปแล้วนั่นตับแทบตับแทบของเขาไปแล้ว อืม ออกมาได้ดอกคุณลูกเอ้ย หนึ่งน้อยมันก็ save เราได้ระดับหนึ่งแหละนะครับนะเป็นบ่ อืม มันก็ save เราได้ระดับหนึ่งในการที่เขาจะออกไปโน่นไปนี่ มันว่ายน้ำได้นะว่ายน้ำข้ามไปโน่น มันไม่ได้กลัวนะเวลามันจะออกไปพวกนี้เนี่ย โอเคนะครับนะ ให้มาดูโน่น ไปโน่นแล้วไปหาทางออกตรงโน้นแล้ว เนี่ย อืม เนี่ยครับ ยังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัดจะเอาจะเอาดินมาลงอยู่ แต่หญ้าจะตัดอยู่แต่ยังไม่ไม่ได้นี่นะครับนะจะตัดหญ้าอยู่ ก็คือว่าเดี๋ยวจะเอาดินมาลงลงให้ให้เต็มเลยตรงนี้ ลงให้เต็มไปหมดเลย นะครับดินมันทลายลง ดินดินลงให้เต็มแล้วทีนี้มันก็จะได้กว้างขึ้น นะ พื้นที่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ก็จะได้กว้างขึ้น ก็จะน่าน่าจะประมาณสัก กี่รถไม่รู้นี่ สิบรถยี่สิบรถหรือเปล่ายี่สิบรถอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย เออ ชอบมากเลยนะนั้นชอบจริงๆนะพี่น้อง มันมากคักอีดีเด้อนะ ปุ่นไอตัวพุ่นก็มากพุ่นนะเห็นว่าพุ่นนะ ความสุขเขาได้เรียนเรียนพุ่นนะ เออ อันนี้ก็ชอบนะ เออผมก็ลงผักบุ้งผมก็ว่าเอาผักบุ้งมาโยนโยนใส่ ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะผักบุ้งนะ อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดินไปเรื่อยของเขา ทุกวันเป็นอย่างนี้แหละนะครับทุกวันเนี่ย โอเคนะครับนะช่องหมา แสบๆหมาสอดรู้สวัสดีครับบ๊ายบายเลิฟๆ